สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว ซันโวทุกโอกาส
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เนชั่นบันเทิงนะฮะครบทุกรสสดทุกเรื่องราว
สวัสดี
inside ทุกข่าวคราวของคนบันเทิงที่แซ่บแซ่บต้องบอกว่าวันนี้แซ่บจริงๆนะฮะตลอดรายการทีเดียว
ข่าวนั่นเลยทีเดียวครับผมอ่ะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ
เอาบอกคุณผู้ชมก่อนไหม
อ่ะได้
คุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้ด้วย Twitter Instagram ชื่อเดียวกัน แอท อี เอ็น ที ขีดล่าง เอ็น ที วี นะใครที่เล่น Twitter นะฮะสามารถเข้าไปกดอ่านที่แท็ก Nation บันเทิงก็ได้ภาษาไทยเพราะว่ามีการทวิตข่าวบันเทิงทั้งวันนะฮะ
ถูกต้องครับ
ไปที่ข่าวของน้องนัทเลย
ถูกต้องนะครับเรามาอัปเดตอาการของสายัณห์สัญญากันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างที่ทราบกันดีว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะรักษาโรคมะเร็งตับกันไปล่าสุดนะครับก็ออกจากโรงพยาบาลมานะฮะเมื่อวันที่สองสิงหาคมนะฮะทางครอบครัวก็ได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักให้ไปรักษาแพทย์แผนไทยที่สหคลินิกการแพทย์แผนไทย Big Herb and Lab ในวันถัดมาทันทีนะครับผมก็คือวันที่สามสิงหาคม
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลวันที่สองวันที่สามไปที่แพทย์แผนไทยนะครับซึ่งทางครอบครัวแล้วก็ทางทีมแพทย์แผนไทยนะครับโดยคุณหมอพานุกรปริสุธีนะครับได้ออกมาแถลงข่าวถึงอาการล่าสุดของสายัณห์นะครับโดยคุณหมอบอกว่าหลังจากรับการรักษามานะครับก็ได้ตรวจร่างกายทั้งหมดใหม่หมดเลยนะครับพบว่าตับถูก
ใช่ครับ
ก้อนเนื้อร้ายเนี่ยกินไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
ปอด
ปอดด้านซ้ายมีความชื้นนะครับผมโลหิตจางเข้าขั้นวิกฤตติดเชื้อในกระแสเลือดถึงระดับที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับอืม
ครับ แต่ว่าหลังจากที่รักษาด้วยยาสมุนไพรนะฮะควบคู่กันไปกับยาแผนปัจจุบันจากโรงพยาบาลเดิมพบว่ามะเร็งไม่ได้มีการลุกลามไปมากกว่าเดิมอาการดีขึ้นน้ำในปอดลดลงจงหายเป็นปกติและอาการต่างๆก็ดีขึ้นตามลำดับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทีมแพทย์แผนไทยแล้วก็ครอบครัวของคุณสายัณห์สัญญาฮะ
อืม ครับ
นี้จากการที่เราตรวจเลือดทุกๆห้าวันเนี่ยไม่ได้มีเพิ่มไปกว่าเดิมจากวันแรกที่ตรวจนะครับไม่ได้เพิ่มไปกว่าเดิมแล้วก็ส่วนที่ปอดเนี่ยผลเลือดมาขนาดนี้ที่ปอดเนี่ยตอนนี้ไม่มีละ เพราะว่าที่ปอดมันมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ที่ปอดตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วก็ที่ต่อมไทรอยด์ก็เริ่มดีขึ้น นะครับเสียงก็จะดีขึ้น
การรักษาของคุณหมอเนี่ยเป็นขั้นตอนดี นะคะแล้วก็มีการตรวจเลือด คือซึ่งไม่ไม่เหมือนกับ แผนไทยที่อื่นที่แบบว่ามียาต้มยาหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นหลักการที่น่าเชื่อถือได้
นี้จากการที่เราตรวจ
ครับก็เป็นกำลังใจนะ
ผมก็เป็นอาการ ใช่ล่าสุดของ คุณสายัณห์สัญญานะครับมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วก็คอนเสิร์ตเจ้าตัวพยายามยืนยันนะครับบอกว่าจะไปขึ้นให้ได้แน่ๆวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะครับซึ่งทางแพทย์ก็อนุญาตด้วยนะครับผม
ครับอ่ะ ครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณสายัณห์สัญญานะฮะแล้วก็ครอบครัวของคุณสายัณห์สัญญาขอให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไป
ตอนนี้หมอก็บอกว่าดูกันแบบวันต่อวันนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้กันเรื่องของเสกโลโซนะฮะ
ครับ โอ้โหอยากรู้ความเคลื่อนไหวของพี่เสกเหมือนกัน
จาก ถูกต้องล่าสุดก็กลับมาจุ๊บปากคืนดีกับแกรมมี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ครับฟ้าหลังฝนผ่านพ้นไปนะฮะเสกโลโซล่าสุดออกมาบอกว่าเขากับแกรมมี่นะฮะกลับมาเซ็นสัญญาร่วมร่วมนะฮะร่วมธุรกิจกันแล้วซึ่งเสกเนี่ยเขาได้ตั้งบริษัทของตัวเองที่ชื่อว่า
ครับ
Loso Entertainment ทันทีเขาจะทำหน้าที่บริหารและก็ปั้นศิลปินทุกแนวเพลงโดยมีแกรมมี่เนี่ยเป็นคนทำด้านการตลาดให้กับคุณเสกโลโซนะฮะซึ่งการกลับมาร่วมงานครั้งใหม่กับแกรมมี่ก็อบอุ่นมากกว่าเดิมฮะ
อ่ะ อืม
ไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นปีนะครับก็เซ็นสัญญาว่ากันด้วย สัญญาลูกผู้ชาย <laughs> สัญญาใจสัญญาใจ
สัญญาธุรกิจสัดส่วนอะไรอย่างงี้กันมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ได้มาก็แบ่งปันกันไปเหมือนเดิมฮะเป็นพี่น้องกันคือแกรมมี่กับผมนี่จะติดต่อตลอดอยู่แล้วตอนอยู่โรงพยาบาลก็ติดต่อกันเป็นห่วงกันเสมอพอออกมาก็ติดต่อกันเสมอนะครับเวลาแกรมมี่มีคอนเสิร์ตก็ชวนผมไปเล่นด้วยนะฮะแล้วก็ผมมีคอนเสิร์ตแล้วก็แจ้งเข้าไปว่ามีที่โน่นที่นี่ช่วยกันก็คงเป็นด้วยกันนะนะเป็นด้วยกันผมมอบให้ให้แกรมมี่เป็นเขาเรียกว่า Exclusive เป็นคนดูแลจัดการลิขสิทธิ์ให้จัดเก็บลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับแกรมมี่นะฮะมีหน้าที่เพียงผู้เดียวก็คงไม่แตกต่างอะไรหรอกนะเพียงแต่เพียงแต่เราเราดูแลตัวเองมากขึ้นจริงๆแล้วตอนอยู่แกรมมี่ผมก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะตอนนั้นผมก็มีบริษัท Yes Record ของผมอยู่แล้วนะฮะพอออกมาทำอะไรก็เหมือนเดิมอ่ะผมว่านะเหมือนเดิม
แล้วบริ
คล้ายๆกันเดี๋ยวจะมีนักร้องคนอื่นๆด้วยนะฮะศิลปินคนอื่นๆด้วยผมก็เป็นผลิตพวก production แล้วก็ก็สื่อสารกันออกไปนะแกรมมี่ก็เป็นคนค้าขายนะครับ
ก็คือจะผลิตศิลปินแนว
ใช่ใช่ครับ
แนวแนวแนวถนัดของเรา
ทุกแนวครับทุกแนวไม่ได้
หนึ่งนะฮะสำหรับอัลบั้มของพี่เสกโลโซชื่อว่า I'm Back นะฮะแล้วก็จะมีเพลงใหม่ขอตายในอ้อมกอดเธอแต่งให้กับภรรยาของเขาและอีกหนึ่งงานของคุณเสกโลโซนะฮะเขาจะทำอัลบั้มเพลงพิเศษเพื่อช่วยเหลือคุณเป้าสายัณห์สัญญานะฮะโดยจะระดมศิลปินหลากหลายมาร่วมร้องเพลงในเพลงนี้ในอัลบั้มชุดนี้ด้วยแล้วก็นำรายได้ของเพลงเนี่ยนำมอบให้กับคุณสายัณห์สัญญาแกรมมี่เป็นคนจัดจำหน่ายให้
ต้อง อืมพี่เสกก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะดูแบบสุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์
ใช่ฮะอ่ะติดตามช่วงต่อไปของเรากับช่วงขอเมากันใจ โอ้ยเมากันใจเดี๋ยวเราอยู่บ้านของเราแล้วเรามีโซฟามีหมอนด้วย
ถูกต้องนะฮะผมทำความสะอาดกันนิดนึงอ่ะเรื่องนี้นะฮะดูเหมือนว่าจะไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับผมเรื่องราวของนุ้ยสุจิราแล้วก็เจมส์จิรายุนั่นเองนะฮะผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะยังไม่จบสักทีล่าสุดเราก็ไปถามแล้วนะกับพี่นุ้ยสุจิรานะครับว่าอยากจะ
ครับ ถูกต้องครับ
เอ่อให้จบเรื่องนี้แล้วถึงกับแบบหลั่งหลั่งน้ำตาร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวนะ
ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันถูกถามไม่จบไม่สิ้นนะฮะสำหรับกรณีที่คุณนุ้ยสุจิราไปขอถ่ายรูปกับหนุ่มฮอตแห่งปีเจมส์จิรายุ
อืม
แต่ว่าถูกกลับปฏิเสธนะฮะแบบไม่ไว้หน้าโต้ผ่านสื่อกันไปมาจนสุดท้ายคุณนุ้ยต้องหลั่งน้ำตาเอง เพราะว่าถูกแฟนคลับของแสดงหนุ่มโจมตีซะเสียหาย งานนี้เจ้าตัววอนขอให้เรื่องมันจบ พร้อมกับขอบคุณป้าแจ๋วยุทธนาที่ออกมาเบรกแฟนคลับของเจมส์จิผ่านสื่อ
อืม
อีกทั้งตอบกรณีที่หนุ่มกรรชัยโพสต์รูปล้อเลียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ว่าเป็นเพียงการล้อกันเล่นเท่านั้นครับ
อืม
ไม่มีอะไรแล้วไงคะก็ทุกอย่างก็จบแล้วอืมนุ้ยก็โอเคแล้วเพราะว่า หลังจากวันนั้นเนี่ยนุ้ยก็รู้สึกว่าเเราได้เพื่อนเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนในชีวิตไปแล้วก็เติบโตขึ้นไปมากยิ่งขึ้นอีก ขอขอบคุณป้าแจ๋วมากๆเลยนะคะคือจริงๆเนี่ยในความรู้สึกของนุ้ยคือป้าแจ๋วก็คงไม่ได้ว่าจะเข้าข้างใครอะไรยังไงหรอกค่ะแต่ว่าคือป้าแจ๋วก็มีวิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะคะ แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ ท่านก็เลยอยากจะออกมาออกมาเตือนนะพี่หนุ่มก็เลยแบบอยากให้เราแบบ กลับมาเป็นคนที่แบบยิ้มเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะพี่หนุ่มเขาก็เลยแบบว่าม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 านี่มานี่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ มามาถ่ายรูปแต่ว่าเขาดัน <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยคือนุ้ยเชื่อว่าคำชี้แจงที่พี่หนุ่มชี้แจงไปเนี่ยเคลียร์เคลียร์ที่สุดแล้วอะค่ะแล้วก็ไม่อยากจะให้มองว่าเอ๊ะเป็นเรื่อง เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรใหญ่โตเพราะว่าถ้าเราถ้าเราโกรธหรือถ้าเรารู้สึกไม่จบอะ เราก็คงจะไม่แบบมายิ้มให้กันแบบนี้
ที่เราพูดถึงคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะเพราะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยนุ่งบ็อกเซอร์
อืม อืม
กับบรรดาเพื่อนๆและในนั้นก็มีคุณนุ้ยสุจิราอยู่ด้วย ก็เป็นการถ่ายรูปเล่นๆกัน แล้วก็แฟนคลับหาว่าทางด้านของดารากลุ่มนี้ไปล้อเลียนเจมส์จิคุณกัน
ก็เข้ามาโจมตีหนัก
ใช่คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องพี่ๆในวงการบันเทิงต้องเจอหน้าเจมส์จิแล้วต้องยกมือไหว้เลยอะไรประมาณนั้น
โอ้โหแรงเหมือนกันนะเพราะว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้แฟนคลับของเจมส์จิเนี่ยไปว่าคุณนุ้ยใน อินสตาแกรม เยอะเหมือนกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกไปเหมือนจะเรื่องจะไม่จบเพราะว่าล่าสุดมีข่าวออกมาบอกนะครับว่าเป็นข่าววงในด้วยนะบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวของเจมส์จิอย่างปิ๊กชาญฉลาดนะครับได้มีการให้ทนายความยื่นโนติสไปให้ทางนุ้ยให้บอกว่าหยุดให้ข่าวได้แล้ว
นี่ข่าวลือมาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเจมส์จิเสียชื่อเสียงแล้วอ่ะไปฟังเจมส์จิพูดเรื่องนี้กันสักหน่อยฮะ
นี้มันมีพี่หนุ่มกรรชัยป้าแจ๋วอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ออกมาเหมือนกับปกป้องทางพี่นุ้ยอะไรเงี้ยครับผมเออ
บอกว่าเอออืม
เราพอจะทราบข่าวบ้างไหมเอ่ย
ครับก็ได้ได้ได้ทราบบ้างครับแต่ว่าผมว่าก็คงไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับประเด็นนี้ครับ
อ่า อืม อืมเรา
เราเราเห็นภาพแล้วยังเอ่ยที่พี่หนุ่มเขาแบบใส่บ็อกเซอร์อะไรเงี้ยถ่ายรูปกับพี่นุ้ย
คิดเห็นยังไง เออ
ยังเลยครับยังเลยครับ
อื เราได้อ่านแล้วเราแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมครับตรงนี้
ยังไม่ได้อ่านเลยครับเพราะว่าเราก็ยังมีงานทุกวันแล้วก็ยังอะไรทุกวันอยู่เลยครับ
อ๋อ อืมเหมือนพี่หนุ่มเขาใช้เอ่อถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงว่าเหมือนกับอนาคตถ้าเจอเจมส์อาจจะแบบต้องยกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราคิดยังไง
โอ้ยผมว่ารุ่นพี่ในวงการทุกคนก็เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วครับก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้เครียดหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คงไม่ก็คงไม่ได้มีอะไรกันหรอกครับผมผมผมก็ยังไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากครับแล้วก็ยังก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลย
อืม เจมส์คะมันมีข่าวว่าเหมือนกับทางพี่ติ๊กของเราตอนเนี้ยเตรียมที่จะให้ทนายยื่นโนติสไปทางพี่นุ้ยตรงนี้จริงไม่จริงแค่ไหน
โอ้ยไม่จริงหรอกครับไม่ใช่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นงานเป็นงานที่ไม่ค่อยได้มีอะไรครับเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรครับ
ก็เราตามไปสัมภาษณ์น้องเจมส์จินะฮะในกองถ่ายละครเรื่องทองเนื้อเก้าซึ่งรับบทเป็นวันเฉลิมตอนโตแล้วก็บวชเป็นพระอยู่ไม่ใช่สมีคำนะฮะอย่าตกใจแล้วมีการอัปเดตด้วย
ครับ อ่ะ ใช่ก็
ก่อนเข้ารายการเอง
ถูกต้องนะฮะซึ่งตัวน้องเองก็บอกไปว่าไม่มีอะไรไม่น่าจะมีอะไรเราก็เลยสงสัยในเรื่องนี้ถามโทรไปถามพี่นุ้ยสุจิรานะฮะผมว่าตกลงแล้วเนี่ยทางผู้จัดการส่วนตัวคุณปิ๊กเนี่ยได้มีการส่งจดหมายได้มีการยื่นอะไรมาให้เตือนพี่นุ้ยจริงๆหรือเปล่าในเรื่องนี้นะครับซึ่งพี่นุ้ยตอบแต่เพียงสั้นๆบอกว่าเขาไม่น่าจะฟ้องพี่หรอกนะเออแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีจดหมายอะไรส่งมา
ครับ อืม แล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบได้แล้วพี่เหนื่อยแล้วจริงๆแล้วก็เหนื่อยแทนคุณนุ้ยสุจิรานะเหนื่อยแทนทุกๆคนอ่ะอยากให้เรื่องนี้อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดจริงๆแล้วพี่น้องในวงการบันเทิงไม่มีอะไรเลยคือทุกคนเนี่ยรักกันและอย่าอย่าอย่าไปขยายความแค่นั้นเองให้มันจบเถอะ
อืมพี่เหนื่อยแล้ว อืม อืม อืมพี่นุ้ยบอกว่า พี่นุ้ยถอนหายใจเฮ้อแล้วก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบคำถามว่าจบเถอะเออ
อืม ใช่ แล้วก็ฝากถึงบรรดาแฟนคลับของน้องๆเจมส์จีเนาะรักศิลปินก็รักแบบว่าส่งเสริมกันน่ะอืม
คืออะไรมีสติ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ว่าทุกคนนะอาจจะเป็นแค่บางกลุ่มบางคนเท่านั้นเอง
อืม เหมือนที่พี่เค้กบอกไงว่าบางทีเนี่ยตัวน้องอาจจะไม่มีอะไร
อืม ใช่
น้องเหมือนดาราเป็นผ้าขาวแต่คนรอบๆข้างน้องเนี่ย
อืม โยนสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินลงไปไง
แล้วคนภายนอกที่ไม่ได้รู้จักส่วนตัวน้องเจมส์จิเนี่ยมองเจมส์จิก็ร้ายเลยนะ
อืม แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ที่น่ารักก็มีอยู่นะฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะต่อไปสู้ๆอ่ะมาที่เรื่องราวของหมอลักษณ์นิดนึงนะฮะโอ้โหฟันธง
อืมนะฮะ ฟันฟันฟัน
ฟันธงเรื่องราวของดาราทุกคนในแต่ละปีที่ผ่านมามีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะฮะ
อืม
หลังจากที่เขาเคยฟันธงเมื่อต้นปีว่านางเอกหน้าแบ๊วเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ไปฟังเสียงเลยมาเขามีเสียงที่ต้องฟังธงไปแล้วก่อนหน้านี้
ไปฟังเสียงนะ ไปฟังว่าเขาฟันธงว่าไง
เออ
ปีสองพันห้าร้อยหกเนี่ยเป็นปีรุ่งโรจน์ของเขาแต่เรื่องความรักอย่าถามเพราะความรักเขาเนี่ยเป็นจุดเปราะที่สุดในดวงชะตาเพราะความรักเป็นวินาศกับดวงชะตามันจะทำให้เจ็บปวดเสียหายผิดพลาดเจ็บปวดผ่านมาแล้วผ่านไปคิดจะจริงจังกับใครก็ผิดพลาดอย่างเงี้ยตามดวงเขาเราอย่างอย่างเดียวคือ เมื่อเขางานรุ่งโรจน์ไอ้ความรักเนี่ยต้องระวังทั้งชีวิตอยู่แล้วนะในการที่จะครองคู่กับใครแต่ไอ้เรื่องนี้อื้อฉาวเนี่ยไอ้คลิปอื้อฉาวความสัมพันธ์ฉาวเนี่ยมันจะปรากฏชัดมากในปี
ค่ะ อืม เจนนี่เหรอคะ
ใช่
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ถึงนี้อ๋อ
ใช่ น่าเป็นห่วงมาก
ต้องระวังในเรื่องของคลิปต่างๆ
คือเขาจะมีปรากฏการณ์ตอนที่คุณพิงกี้โดนอะเรื่องของ
อ๋อคลิป คลิปเสียงอะไรยัง
คลิป กับเรื่องของการที่มีคนมีครอบครัวแล้วพยายามเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วทำให้เสียหาย
อืม งั้นต้อง
ถ้ามีเรื่องนี้กระชากงานให้ร่วงเลยนะ
อย่างงั้นต้องระวังไว้หน่อยวิธีแก้มีไหมพี่
ระวังที่สุด ก็ต้องระวังไงอย่าแก้ผ้าเท่านั้นเอง
ต้องระมัดระวัง
อย่าแก้ผ้าคน อย่าแก้ผ้ากับคนประเภทที่เขามีเมียแล้วนะครับปีสองพัน
ก็คือบอกแล้วเขาพูดเขาฟันธงไว้ว่าภายในปี
คุณพระ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเนี่ยจะมีข่าวคราวข่าวข่าวกับคนในที่มีครอบครัวแล้ว
เอามือทาบอก
แล้วก็จะมีอพอมีข่าวปุ๊บเนี่ยจะกระชากเรตติ้งของเจนนี่ให้ให้ลดลง
ล่วงลงมานี่คือทำนายไว้เมื่อตอนต้นปีที่จะเข้าปี
เออ ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แล้วสองคนถึงกับต้องตบอกแล้วพูดว่าคุณพระ
อุบรับ คุณพระ ทาบอกเลยทีเดียวนะฮะผม
นะแต่ว่าล่าสุดนะฮะเรามีโอกาสเจอหมอลักษณ์ในงานครบรอบ สิบเก้า ปีโพลีพลัสเจ้าตัวบอกว่าไม่ขอพูดอะไรมากแต่พูดนิดนึงพูดนิดนึงไม่ขอไม่ขอพูดอะไรมากไงแต่ยืนยันว่าให้ไปเปิดคำนายเมื่อต้นปีเราเปิดให้ดูแล้วนะฮะแล้วก็โค้ชก็เปิดให้ดูแล้วเพราะว่าไม่อยากได้ขึ้นชื่อว่าเกาะกระแสนางเอกคนนี้ดังแต่ยังแนะนำให้เจนนี่นะ
อืม อ่าไม่ต้องพูดดิ เอาพูด อ่า อืม
หาใครสักคนหนึ่งออกมาพูดแทนเถอะเผื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นไปฟังเสียงหมอลักษณ์กันฮะ
อ่า จ้ะ
คุณน่าจะรู้มากผมนะที่ทางข่าวคุณเจนนี่ ตอนนี้ผมเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งว่าณวันนี้เนี่ย คุณเราต้องนึกภาพงี้นะว่าวันหนึ่งคุณเจนนี่เนี่ยเป็นที่รักที่ชื่นชมที่ชื่นชอบให้ความสุขเสิร์ฟความสุขแล้วก็สอนให้ความรู้ให้เราได้คิดในเรื่องล่าสุดที่เธอเล่นก็คือมุตาและมูนินมันเป็นตัวอย่างเป็นบทเพราะนั้นวันนี้พอมันไม่ได้อย่างใจของประชาชนบางอย่างเนี่ยมันก็มีกระแสทั้งรักและทั้งเกลียดออกมา แล้วเมื่อเป็นกระแสอย่างนี้เธอจะทุกข์ยังไงนะเพราะนั้นผมอยากตั้งเป็นประเด็นว่าเมื่อคราวที่คุณตั๊กบงกชไม่เห็นมีเรื่องเพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะวันที่คุณตั๊กบงกชเนี่ยคนที่ออกมาพูดคือใครแม่ดีใจมากเลยแม่ชอบใจมากเลยได้ลูกเขยคนนี้เป็นไง คุณตั๊กได้แสดงความกตัญญูที่ทำให้แม่มีความสุขมาก วันนี้ถ้าเกิดคุณเจนนี่เหนื่อยนะลองให้ใครลองพูดแทนเลยครับผมได้ตอบไปแล้วชัดเจนหมายถึงว่าผมได้ให้คำตอบเรื่องนี้ชัดเจนมากในคำพยากรณ์คุณลองไปอ่านดูสิว่าถ้าปีนี้คุณเจนนี่แสดงละครต่อจากแรงเงาจะเป็นยังไงแล้วถ้ามีครอบครัวและมีแบบนี้จะเป็นยังไงชัดมากที่สุด นะฮะหมายว่าในคำในคำในคำพยากรณ์ที่ให้ไว้แล้วเป็นคำพยากรณ์ที่มีลายลักษณ์เป็นลายลักษณ์อักษรในหนังสือพิมพ์ โดยคุณไปโพสต์ดูใน Google วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกทั้งไทยรัฐและคมชัดลึกเห็นภาพชัดแล้วไม่ต้องถามคำถามนี้ผมเลยเพราะถ้าเกิดผมพูดต่อเนี่ยแสดงว่าผมยังตอกย้ำยืนยันในสิ่งที่อาจจะเอามาเป็นประโยชน์เกาะกระแสดังแล้วมันจะเสียหายมากกว่าดีครับเราที่มีเรื่องมีกระแสอยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆเป็นเพราะว่าอะไรไหมอยากให้ได้อย่างใจ ลืมไปว่าเธอก็มีหัวใจที่เธอก็อาจจะมีเหตุผลซึ่งผมว่าเหตุผลที่เธอจะตอบเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลที่ดีกว่าที่ผมจะตอบผ่านดวงแต่ถ้าเกิดจะดูผ่านดวงว่าจะไปยังไง ถ้าจะไปในสายวงการบันเทิงจากนี้เนี่ยเห็นทีตามดวงเนี่ยลำบากลำบนมากนะ
ก็คือหมอลักษณ์ไม่อยากพูดอะไรมากนะฮะก็สามนาทีก็ไม่เยอะมากเลยก็บอกให้ไปอ่านตามอ่านหนังสือพิมพ์เอานะฮะเรื่องราวของคุณเจนนี่ที่เคยทำนายไว้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาว่าเออเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะก็
อืม
ว่าว่ากันไปแต่ว่าจริงๆแล้ว
ก็มีออกมาให้คำแนะนำเหมือนกันนะว่าก็ถ้าไม่อยากพูดเองก็หาคนอื่นมาพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ใช่แต่ตั้งแต่วันที่เขามีจดทะเบียนสมรสแถลงข่าวปุ๊บจนถึงวันนี้เรายังไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเลย
ครับ ครับ ก็นี่ไงมีข่าวเมาส์ว่าเขามาดามเจนี่เนี่ย
เออ
อัพค่าตัว
เอาค่าตัวในการแสดงรับงานนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็อยากอยากจะรู้เหมือนกันว่าทิศทางของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณต่อไปในวงการบันเทิงเนี่ยจะยาวนานต่อไปแค่ไหน
โอ้แล้วก็มี ข่าวเรื่องของละครอีกนะว่ามีการจะดองเกิดขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเกี้ยวเดือนเองนะฮะผมแล้วก็อีกหลายเรื่องที่กำลังจะจ่อออกอากาศอยู่
อืม อืม ใช่แล้วเสน่หาสัญญาแค้นด้วยที่กำลังถ่ายทำนะฮะ
อะไรนะเสือหงกระทิงแรดของผู้จัดแดงอีกเรื่องหนึ่ง
และไปทางนู้นและไปทางนู้นอ่ะมาที่ข่าวสุดหล่อของเรานะฮะบักจอยบักจอยจากคุณชายรัชชานนท์
เออนี่ก็ นี่ก็เรตติ้งแรงนะครับแซบลืมเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะผมเนื่องจากอะไร
ใช่ เขาเป็นคนที่หล่อหน้าตาดีแล้วก็เป็นสเปคชาวสีม่วงนะดูสิหล่อไหมล่ะหล่อมากมายขนาดนี้นะฮะแล้วก็อีเวนต์เขาเยอะแยะมากอาจจะปือนาง
เนื่องจาก เออ เดินแบบถ่ายแบบก็เยอะเออ
โทกล่าสุดมีข่าวมาว่าเป้าเด้งเป้าตุงทรงเสน่ห์เป้าไม่ใช่เป้ากระเป๋าหรือว่าเป้าสายยานหรือว่าเป้าอย่างที่มันคือเป้าของเขาเป้าข้างล่างของเขานะฮะถึงขนาดมีคนจะยอม
ว้า เป้าอ่ะ เออ ควักเงิน
ยอมควักเงินขอรูปขอแค่ได้รูปเป้า
ผมว่าถ้าควักเงินเป็นล้านขนาดเนี้ยอย่าลูบอย่างเดียวเลย
หรือบางคนขอแค่หน้าตารูปไข่ขนาดไม่ใช่รูปทรงกลม
แรงอ่ะจริงหรือเปล่าเป็นคนยอมควักเงินถึงเป็นล้าน
หลักล้าน
ให้ลูบเป้าดูเป้าเนี่ยฮะเต้ยฮะ
เออจริงไหมจริงไหม
ขอดูเป้าเป้าอะไรครับ
เออ เป้านั้นนั่นแหละ
โอ้ถ้าจะจ้างนะมันต้องมากกว่านั้นครับ
เออ อย่างนี้มันน้อยไปอย่างไงหรือเปล่าครับ
ใช่มันน้อยไปครับโอ้โถพอเล่นครับไม่มีหรอกครับไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
เออ เออ
อย่างว่าแหละครับ มีของดีเก็บไว้ทำไมครับ
<laughs>
ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นครับล้อเล่นไม่ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ ผมทำงานผมก็ทำเต็มที่ครับ
อืมแต่เราไม่เสีย self เนอะถ้าเกิดจะมีคนมองตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
เออ <laughs> สำหรับเรากลัวไหมครับกลัวจะโดนเข้าใจผิดหาว่ามีคนมาจ้างซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ก็บอกเลยครับว่าไม่มีครับ ไม่มีคนซื้อตัวขายตัว มีแต่ดึงไปเล่นละครอะไรอย่างงี้เอาแล้วนะ
ถ้าเกิดขึ้นเป็นขวัญใจชาวสีม่วงคนใหม่เรารู้สึกไง
โอ้ดีใจครับยินดีครับ ผมว่าขาดบุคคลเหล่านี้ไม่ได้เลยครับในโลกนี้
สำหรับเรามี
เพราะเขาเป็นคนที่เติมความสีสันความสนุกความสนุกสนานให้กับ
อืม
ประเทศนี้ครับ
ก็เป็นไงก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีการมาติดต่อเสนอเงินเพื่อจะลูบเป้าแต่ถ้าเป็นเรานะ
เรา เราคิดอะไรวะคิดอยู่เหมือนกันใช่ไหมว่าถ้ามีคนให้เงินเราเป็นล้านอะแล้วขอแค่รูปเป้าอะ
เออ ฉันก็นั่งคิดอยู่
จะจะจะยอมไหม
โอ
คือห้นึ่งคือต้องคิดด้วยนะว่าองค์ประกอบหลายอย่างมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืม
เออด้วยนะถ้ามีชื่อเสียงเราจะยอมไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดพวกเราพวกเราสองคนอาจจะยอม
ถ้าเป็นคนธรรมดา
อืม
ยอม
ยอมเพราะอะไรพวกเราสิ้นคิด
ไม่หวังเงินล้วนๆชีวิตนี้คือต้องการเงินล้านหนึ่ง
แต่อีกอีกหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งเรื่องนะฮะยืนยันแล้วบอกว่าเสนอเงินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ลูกเป้าแน่นอนเพราะว่าของผมก็ห่วงห่วงอยู่นะฮะ
จ้ะ ไม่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  อืม
แต่ว่าเห็นหน้าตาแบบนี้นะฮะหล่อเหลาขนาดนี้เขาสามารถมาเสียบแต่เสียบแทนคุณป๋อณัฐวุฒิได้นะ
ครับ อ้าวหล่อแล้วเสียบได้เหรอ
เสียบไงเสียบแทนละครเออคือก่อนหน้านี้เสียบแทนไปหนึ่งเรื่องแล้วพันท้ายนรสิงห์แล้วก็มีข่าวว่าจะเสียบแทนคุณป๋ออีกหนึ่งเรื่องก็คือบางระจันเพราะว่าคุณป๋อเนี่ยไม่มีเวลาเล่นให้กับเรื่องนี้
อ๋อตกใจเลยนะฮะผม อืม ว้าว เจ้าตัวก็บอกด้วยนะครับว่า ก็งานเนี่ยยังไม่ confirm นะฮะยังไม่ทราบจากผู้ใหญ่นะฮะซึ่งแต่ก็บอกนะครับว่าเคารพพี่ป๋อมากๆไม่คิดที่จะเทียบรุ่นพี่อยู่แล้ว
ครับ อืม
สะบัด
เท่าที่ตอนนี้ก็ก็ยังไม่ชัวร์ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ก็มีเรียกผมเข้าไปคุยครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์ครับอะไรมันมันก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีบางคนเขาเล่นไปแล้วก็อาจจะโดนถอดตัวออกได้อย่างเงี้ยผมก็ยังแบบยังไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าได้เล่นหรืออะไรเงี้ยครับขอขอ
อืม ความความเป็นไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ในความคิดของเรา
ขอ ก็อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แล้วกันครับ
แต่เราหวังไหมครับที่จะได้เล่น
ถ้าเล่นก็ดีครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ คนไทยด้วยผมก็ยินดีครับที่จะแบบเล่นประวัติศาสตร์นี้ให้คนไทยได้ดูครับก็อันนี้ไม่เสียบดีกว่าครับผมไม่กล้าเทียบชั้นพี่ป๋อเขาคือพี่ป๋อเขาเก่งมากเลยคือเขา คือเขาขึ้นหิ้งแล้วอะผมอยู่แค่ติ่งเขาอะเอออย่างนี้ดีกว่าผมอยู่แค่บันไดขั้นแรกครับพี่ป๋อเขาอยู่สุดแล้วครับ
ก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะฮะก็เป็นที่น่ารักอย่างนี้เนี่ยผู้ใหญ่ในวงการก็จะรักรวมถึงแฟนคลับก็จะรักด้วยนะฮะ
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับว่าบางระจันน้องเต้ยเนี่ยจะได้เล่นหรือเปล่านะฮะเมื่อสักครู่นี้ช่างภาพของเราบอกว่า
ถูกต้องนะฮะ บอกว่าไม่ต้องถึงล้านหรอกพี่
ของ ห้าร้อยผมก็เอาแล้ว แต่ห้าร้อยเราอาจจะเสียเสียดายตังค์เนาะ
<laughs> ไม่ถ้าเกิดให้ห้าร้อยเราเราก็อาจจะคิดหนัก
เหรอ
เพราะว่าค่าตัวเนี่ยพันถึงพันห้าอัพ
ติดตามช่วงต่อไปของเรานะฮะกับช่วงของหลุดคิ
หลุดคิว
ว หลุดคิวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่งานแต่งงานของคู่รักดาราคนวงการบันเทิงนะฮะสำหรับกายแล้วก็ฮารุในงานแต่งงานของทั้งคู่นะฮะดูท่าทางเจ้าสาวเขาจะแบบ active แบบ
อืม
ผิดปกติอ่ะ
ก็เอาชีวิตเขามีความสุขเขาแต่งงาน
เออเออมันผิดปกติตรงไหนวะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
อาไปดูฮะ
เรื่องปกติของของนักแสดงของเอ่อดาราแต่ว่าเอ่อเราสองคน
แหมฮารุเชื่อว่าถ้าแต่งงานไปไม่ดีก็มีได้มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมไม่ใช่แต่งงานไปแล้วมันจะแบบโอ้โหราบรื่นเดี๋ยวมันก็มีมาอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ดีตลอดเวลา เอ๊ะก็เยอะแยะเนาะช่วงนี้
ใช่แต่ว่าแค่แบบ <laughs> พิสูจน์ให้ทุกคนรู้แล้วว่า จริง ๆ แล้วเราก็รักกัน
ว่าผมไม่ได้เป็นเกย์
<laughs> ได้สำคัญมาก บ้าแต่งงานคุณก็ยังคิดว่าเธอแต่งงานกบเกลื่อนก็มี
ครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องนั้น จริงๆ
<laughs> เขาดูแลเราได้แค่นั้นสำคัญ
จริงๆเป็นเป็นเหมือนเดิมแหละเออโอเคแล้วเป็นเป็นทั้งเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้ง
ใช่ก็เป็นเหมือนเดิม พ่อว่าดุมาก
เออ เออเป็นเป็นเป็นพ่อ
คือเขาจะแบบว่า active เขาจะ
น่ารักเนาะ
alert ตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นธรรมชาติของเธอนะเพราะว่าเธอเป็นพิธีกรไง
น่ารักน่ารัก ใช่
ก็จะแบบมีโอกาสได้พูดก็จะขอพูดบ้าง
นักข่าวเขาก็ แซวไงพอกายจะพูดฮารุก็แย่งพูดนะฮะนักข่าวก็แซวว่าเอ้ยกายเนี่ยแต่งงานกบเกลื่อน
อืม ต่อไปต้องกลัวเมียหรือเปล่า
เออกลัวเมียไม้กบเกลื่อนเป็นเกย์หรือเปล่านางก็ชงชงชงให้สามีนางไปนะฮะ
ใช่ แต่ก็เป็นอันรู้กันนะฮะสรุปแล้วก็คือคุณกายไม่ใช่เกย์แน่นอนเพราะว่าแต่งงานแล้ว
หรอ
มันวัดกันได้ปะ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆคนอื่น
อันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณคุณอีฟนะไม่ได้หมายถึงคุณกายนะหมายถึงคนอื่น
ไม่จำเป็น
เออนี่วัดกันไม่ได้จริง
ไม่ได้ตัวอย่างตัวอย่างเยอะแยะ
บางทีลูกสองอะ เดี๋ยวจบรายการ
อย่าให้พูดชื่อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะซวย
เดี๋ยวจบรายการนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องเรื่องเรื่องเกย์
อะไร อะไรเราไม่มี
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยติดตามกันจนจบรายการเลยนะฮะวันนี้ส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้ทุกช่องทางถนัดช่องทางไหน
หมดเวลาแล้ว ครับ เข้าช่องทางนั้นเหมือนพี่เค้กบอกนะครับผม
ก็ช่องทางนั้น นะฮะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับ
ถูกต้องนะฮะผมหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ